ร การสตรีมศพนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมีแมทไอ้นี้มา ผมเคยทำแล้วรอบหนึ่งแมทตอบคำถาม แต่ผมจะทำอีก เนื่องจากช่องอะไรก็ไม่รู้นี่ครับ ผมก็ขึ้นมาถ่ายคลิปอีกทีหนึ่งสัปดาห์หรือเท่าไหร่นี่แหละ สาเหตุคือมันอยู่ในเครื่องเก่าโทรศัพท์หนึ่งพันครับ และถามว่าเข้าสู่ระบบได้ไง ผมน่ะไอ้นี้ไปเปลี่ยนเพราะผมต้องการอยากถ่ายอีก เปลี่ยนรหัสผ่านอะไรตรงนั้น โดยได้คิดจากในนั้นนะครับ ช่องเก่าผมผมกลับมาถ่ายคลิปแล้ว ไม่ได้มาสตรีมแบบนี้นานนะครับ ก็คุณเริ่มไปเลย ฝนตกด้วยนะครับ ปากกั้วโอเค ด่านที่หนึ่ง อ้าวได้ <laughs> แตกเลย มานะครับ อืม ผมไม่ค่อยเก่ง ปากกั้วดอทอุ้ย เกือบ โอ้ย <laughs> แป๊บนะครับ อืม จุ๊บ จุ๊บ นั่นไง อาจจะเล่นกัดโปรดนะครับ ผมก็ไม่ได้เกมปากว่าอะไรขนาดนั้นโอ้โหนึกกี่ได้แปดกี่รอบไอคนตายหาเลยน่าไอไอ้นี่มันนานกับโปรดมากโอ้ยนางเอียนผมขออนุญาตปรับให้ขอไม่ตกก่อนผมจะใช้สูตรโกนนะครับ ผมรู้ดี เดี๋ยวก่อน ผมจะใจเก็บขอนขั้นขั้นล่าน ปรับแบบนี้ อืม เขาบอกห้ามแต่ผมทำแล้ว ขอไม่ตกโอเคผมต้องใจเก็บขอนเป็นไงล่ะครับ สูตรนี้สุดยอดห้ามว่ากันนะครับ โกน โกนจัดจัด โกนจัดจัด ตรงนี้จะมีน้ำอืมนั่นชนะด้วยวิธีนี้เหรอวะ ห้ามว่ากันนั่นแหละ โอเค กลับไปที่จุดเกิดต่อ ห้ามว่ากันนะครับ นี่ใช้สุดโกนงั้นก็ไม่รอด โอ้ยบ่ทัน ได้อยู่ นี่เป็นไงครับ ซ้ายสู่โกน สวัสดีด้วยนะครับ ตอนนี้ผมกำลังใช้สูตรเกินในการขึ้น ขึ้นไปที่ศูนย์ก่อน เข้าเข้ามา อือหือ สโลฝน สุคุย ผมโคตรเฮียน น้อย ขนาดซ้ายตัวช่วยยังเอาไม่อยู่ หมดแล้ว คนทราบแมทชื่อว่าอะไร กูจะไปรู้เหรอ เฮ้ย ถือเสย ด่านที่สอง เจอคอนอีกแล้ว โกนปิดดีกว่า มาด่านนี้ เรามาเล่นตอบคำถามเราไม่ได้มาเล่นปากกลัว นะครับ เดี๋ยวแป๊บเดียว อืมอะไร จงแกะแม่งอะไรคำครับเนี่ยมาเป็นคณิตศาสตร์เลย ห้า ที ห้า เอส อะไรทนได้เก่ง ไอ้นี้ อืม กูลืมส กูลืมสปอย กูไม่ได้สปาวพอยต์ กูไม่ได้สปาวพอยต์ เดี๋ยวก่อน คนไม่ได้สปาวพอยต์ คนไม่ได้สปาวพอยต์ yes น่ะมีใครบ้านบ้าเล่นเกม เออ เล่นแบบนี้โดยใช้สูตรขี้โกงขนาดนี้ โอ้ฝนแลนนะครับ โอ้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 โหว่าพ่อมดิว้า ได้ออกจากเกม นั่นหันนี่คนออกแต่ตอนนี้เขาออกจากเกม พอเขาบอกป่านน้ำมันมวน นาน วิ่งแบบพี่ปูตูน น้อยเลยทีเนี้ย วันที่ไอ้คิดใส่น้ำเนี่ย
คลายเขียดมัน
ไล่สดอยู่
ด่านที่สาม
ตอนนี้ผมขออนุญาตเปลี่ยนคนเนาะ
บินแบบพี่ตูน แตก
ที่หนีว่าใคร
อ้าวหัว เอากระโดด
ก็กระโดด
เอานอน
กระโดดเข้าไปดิ
กระโดด
เพราะไอ้ยากโคตรยาก
อ๋อนอนนอน กูไม่ได้กดปุ่มโทรศัพท์มันไอ้คิดมันเป็นหยัง บ่อยากบินบ่ เนี่ย
โค้ดอันนี้ออกเลย
เฮ้ย บ่ขุด เอ้า อืมตึ๊ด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 ย่อง <laughs> ย่องย่องย่อง บ่ได้แดกดอกบ่ได้แดกดอก
อันนี้คือสูตรของน้องนะอันนี้เราเปลี่ยนกัน
คนกากก็อย่างนี้แหละคนกาก
ขอให้สนุก
คนกากก็อย่างนี้แหละ <laughs> อ๋อฮู้แล้วเป็นหยังคือต้นบิน น่ะ น่ะ ขึ้นเลยเนาะขึ้นเลยเนาะ น่ะฮู้แล้ว เนี่ย เอาเอาเอาติดหยังวะ เนี่ย ตีฝนก็พอฝน
เดี๋ยววันเดี๋ยวต่อไปแสดงไม่หน่อย
เนาะ
หรือว่าแสดง หรือว่าแสดงเนาะ แสดงว่าต่อไป
อืม เนาะเด้ออ๋อ ฮะมันได้กดยังอยู่ <laughs> บ่ได้เด้อ เออบ่ได้แดกดอก อ๋อเห็นเลยของมัน กดบ่ติด ถึงบ่กูกดอยู่นี่นี่นี่ เอ้ากดอยู่ อืมขอย่องนะ แม่งกดบ่ไป โอ้ยเขียน นั่นน่ะบ่ได้กดย่างขามันคือ ไปทางขวาเอง มันบ่เกี่ยวกัน
มันตั้งไงพี่เอ็ก
เอานั่นน่ะก่อน อ๋อบ่ดีแอคทีฟดอก
ไอ้ที่มีไอ้จีบหลายขั้นเลย
มันสิ โกงโพดคันดีแอคทีฟ
หัวร้อนเยอะเลยนะนี่เขาไอ้ยาก ไอ้ที่ไม่รอดเรื่องหัวหัว หัวร้อนเยอะเลยนะตอนนี้การหัวร้อน
มันคือเดียวเอาโทรศัพท์ไอ้คิดมึงห้ามดิ
แมทนี่ยังหัวร้อนแล้ว
คือหัว
คนเห็นเขาหัวร้อนหลายคนแล้ว
คือหัว
กูเบิ่งคลิป
เด้
แต่บ่ได้ไล่ที่หันกับหัวเป็นโน้นบอก
เด้ ขี้โกง อ๋อแม่งเฉพาะน่ะอันเขาอันเนี้ยเขาว่าแม่ง มันมีส่วนหนึ่งกระโดดฮะต้องกระโดด เนี่ยว่าเหมียวนอขี้โกง เฮ้อ โกงน้ำแทบ อ่า อ๋อ กินนมกินนม เนี่ย กินซะเอง ตอบคำถาม คนสร้างโซ่สีอะไร กูจะไปรู้เหรอ
มื้อนี้คือพ่อไปแล้วเด้อถึงขนาด
แดงน้ำเงิน
ในคณิตศาสตร์เต็ม
ส้มเขียว เฮ้ยถืด อืมอืม ของหวาน อืม
เสีย
ด่านที่สี่ ดมไปด้านด้าน โอ้โห เฮ้
ว่าแต่
เฮ้ยมันบ่ตาย อ๋อ เออเออเออ อ่า ไปจังไดเนาะที่เนี่ย
คือคอมมานด์
อ่า
เดี๋ยวมากกัน
ครับ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อยู่เนี่ย ขับคิว มันมีหวาดเดียอยู่
เอาบ่
เออถับคิว
ถ้า เดี๋ยวเดี๋ยวนั่นนี่วะนั่นนี่ว่าเลียอยู่เตะ
เออ
คนสารงูไปหรือเปล่าวะ ฮะ
นี่ จืดดอก อันนี้นะ
เขาบอกได้ว่า
คุณโดนไปทำไม
นั่น
กูเห็นแล้ว
อาฮะพาคิ้วก็หยุดหลอดแล้ว เจ้าของแหวนในโคตรเกรียน ว่าวะ เจ้าของแหวนโคตรทุกคนครับ นั่งเกรียนหนนะครับ อ้าวแล้วก็ อืมใส่คันซัมบัวได้ ใส่คันซัมบัวได้ ใส่คันซัมบัวได้ถัดคิ้วบัวได้ถักคิ้วก่อนกูต้นถักคิ้วกูต้นถักคิ้ว ครับเคเอา แอะ ไปที่ซอถือหน้าเดี๋ยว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 ด้านอันไหนนี่
มามาสิเล่นตอบคำถาม
เออ แป๊บว่ากูผลินเต็งประตู้
โอ ไม่
พูดแล้วว่าทันแล้ว
แม่งผิดทาง
ผิดทานเตะ
เออ ไอ้คิมด้านนี้นอนพันเดียว
เอาวะ
เออ
เดี๋ยวแต่ว่าเป็นอย่างเดี๋ยวขุด
วางคืนไหม
เอ้ยอืมกินไตซะ
คนนั้นไง
อันนี้บอบบาเลีย ไอเคนพูดดี
เออ แล้วนอนพันเดียวด้านนี้อ่ะอันบินแบบที่ปูนเนี่ย
อันนี้บาเลียไอ้งูอยู่ไอ้ขึ้นไปทางบ่อทองเลีย
หน่อยคิมสียางกลับคือมาเนี่ย
อันนี้น้ำบาเลีย
เดี๋ยว เดี๋ยวมันสิเอาออกเนี่ย ฮะ อืมอืมบ่ลง บ่ลง เออ เออ
หัวร้อนบ่
ลงไปขั้นด้าน จังเลย เออ อืม ไอ้เหยียดที่อ่ะ ไม่ได้เสีย นะ นะ อืม เฮ้ย อืม อืม เออ เนาะ อืมเอาเด้อ อืม ขออภัยที่มีเสียงรบกวนครับ ตอนนี้ฝนตกหนักมาก โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี ถ้าให้สีให้สวยนะครับ ไอ้เกมเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว บ่ฟันเนี่ยบ่บ่ฟันเนี่ย คนเสร็จแล้ว ไอ้เกม เสร็จแล้วว่ะ ว่าไปเนี่ยมาฟังได้นะว่าแบบเขียมเนี่ย มันอยู่ใส อยู่ใสแล้วเนี่ย ไม่ดีนะ อยู่ตั้งนานมองหันน่ะ นอนจบแล้วนอนเดี๋ยวบ่เปลี่ยน โอ้ไปบ่ฟังเลย